มาครับวันนี้เพื่อนๆได้กระดานไม้อัดมา เดี๋ยวเราจะมาทำกระดานหมากฮอตกัน มาดูว่าทำกันยังไงทำเสร็จแล้วจะเป็นสีอะไรสีไหนสวยไหม ไปทำกันเลย ขั้นแรกนี่แหละครับพ่นเลกเกอร์ครับพ่นเลกเกอร์เคลือบพื้นไม้อัดนะครับเวลาเราพ่นสีสีจะได้ไม่ซึมลงครับมันจะได้สีได้จับเด่นชัดดีนะครับกันน้ำด้วยครับ เวลาใช้อยู่ทนนานนะครับเคลือบก่อนเคลือบหลังด้วย ตามด้วยสีขาวครับรองพื้นครับรองพื้นจะได้สีจะได้สดใสนะครับสีรองพื้นสีที่เราใช้เป็นพื้นของกระดานจริงๆจะได้สีสดใสเต็มประสิทธิภาพของสีนะครับ พ่นก็ไม่ต้องหนามากครับพอให้สีของไม้หายไปก็พอครับสีขาวแล้วจะได้ลงสีพื้น นะครับ ให้สีของไม้อัดหายไป นะครับ เราจะได้ลงสีพื้นสีพื้นจะได้สดใสเต็มประสิทธิภาพนะครับพอสีขาวแห้งได้ที่ก็ตามด้วยสีพื้นกระดานเราเลยครับสีเทานะครับจะเป็นสีเทานะครับวันนี้ พ่นไปเลยครับ พ่นสัก 2-3 รอบครับให้แห้งแล้วก็พ่นทับอีก 2-3 รอบ ให้สีมันเนียนตาเราเลยนะครับ พ่นเสร็จก็ตากไว้นะครับตากให้แห้งให้สนิทเลยนะครับขั้นตอนนี้ตากเสร็จตากให้แห้งเลย พอตากให้แห้งเสร็จแล้วนะครับ มานี่เลยครับทีนี้ ติดกระดาษกาวนะครับ กระดาษกาวนะครับย้ำนะครับไม่ใช่เทปกาวนะครับอย่าใช้เทปกาวนะครับกระดาษกาวแปะติดครับเพื่อจะเขียน ร่างของตารางหมากฮอตนะครับ ผมร่างไว้แล้วครับตารางทีนี้ผมมาแปะดูแล้ว กระดาษกาวมันมองไม่ทะลุนะครับผมขีดเส้นไม่หนาพอนะครับ ก็เลยต้องมาขีดบนกระดาษกาวสีขาวอีกทีนะครับแปะครับทีนี้ ปนี้ทุกขั้นตอนครับ ค่อยๆแปะไปนะครับ อย่าให้มันขี่กันมากนะครับเปลืองกระดาษกาวเรา <laughs> แปะต้องเล็งดีๆนะครับ เล็งดีๆตรงๆ มันก็มองผ่านทะลุกระดาษกาวอยู่ครับที่ผมร่างกับไอ้ รอยตารางหมากฮอตไว้แต่มันเห็นไม่ทุกเส้นนะครับเส้นไหนเขียนหนาๆมันก็จะผ่านมองเห็นผ่านเลยต้องมานั่งตีเส้นใหม่ครับมาทีนี้ นั่งตีเส้นตารางหมากฮอตใหม่ เล็งครับเล็งขอบนอกตามรอยที่ผมทำตารางไว้แล้วครับ <laughs> ทำตารางไว้ข้างในครับข้างในกระดาน แต่พอ แปะกระดาษแล้วมองไม่ทะลุครับมีทะลุเป็นเห็นเป็น บางส่วนนะครับ ก็ต้องมานั่งตีตารางใหม่ เป็นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปตีตารางนะครับบนนั่นน่ะไอ้บนกระดานแปะกระดาษแล้วค่อยมาตีตารางครับไม่ต้องมาเสียเวลา นี่ถ้าจะทำนะครับ ขีดเลยครับทีนี้ ไล่ ผมใช้ความห่างของตารางประมาณแต่ละตารางนะครับแต่ละเส้นนี่ 1.5 นิ้วนะครับจะได้1ฟุตพอดีนะครับ ฟุตคูณฟุตนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับตารางหมากฮอตของผม เราก็มาติ๊กนะครับติ๊กแล้วก็จะตัดเจาะรูนะครับที่จะพ่นสีนะครับเราติ๊กออกตัวไหนที่เราจะเอาออกเราจะพ่นสีเราก็เจาะรูเจาะรู ไปเป็นสีนะครับ ตามตารางนะครับ นี่เราตัดนะครับตัดเป็นช่องเป็นช่องเลยนะครับ เล็งให้ดีครับตอนจังหวะตัดนี่ คัตเตอร์ต้องคมนะครับถ้าไม่คมมันจะเป็นรอยยับยุยี่นะครับคัตเตอร์ต้องคมกิ๊บเลยนะครับ นี่ครับ ตัดตามช่องตามช่องนะครับให้มันเป็นช่อง แล้วก็เราก็มาแซะออกครับนี่มาแซะ เนี่ยแซะไอ้ตัวที่เรากากบาทไว้คือตัวที่เราจะพ่นสีนะครับเป็นสีของกระดานนะครับที่มันโดดเด่นที่สุดนะครับ สีตรงช่องที่เราจะใช้เดินนะครับ ใช้เดินหมากนะครับตัวเนี้ย เป็นสีเด่นของกระดานนะครับเป็นสีของหมากนะครับ ตารางหมากที่จะเดินนะครับเราก็แซะออก แล้วแต่ชอบนะครับตารางหมากฮอตแล้วแต่ใครจะชอบสีไหนนะครับ แต่สีพื้นต้องมันจะไม่เด่น ไปกว่า สีของไอ้หมากที่เราจะเดินนะครับ นี่ครับมา ได้เสร็จแล้วก็ มาพ่นสีครับของผมเป็นสีทองครับนี่กระดานนี้เล่นเป็นสีทองมาดูครับว่ามันจะ เป็นยังไงครับ มันจะสะท้อนแสงไหมสะท้อนเวลาทำคลิปทำอะไรมันจะสะท้อนกล้องไหมครับ สีทองนะครับ นี่ให้แห้งแล้วทาสัก 2-3 รอบครับพ่นสัก 2-3 รอบ ให้สีมันหนานะครับคมชัดนะครับสวยนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้แกะดูว่ามันจะสวยไหม จะโดนใจเราหรือเปล่า ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ ขั้นตอนการแกะนี่ครับ อย่าให้ปลายคัตเตอร์นะครับเจาะลงไปโดนหน้าพื้นนะครับพื้นของกระดานเรานะจะเสียหายได้นะครับ ค่อยๆแซะออกนะครับแซะกระดาษออก ตรงประณีตนะครับนี่งานศิลป์งานศิลป์ศิลปะ ภูมิใจนะครับทำเสร็จแล้วมันดูถ้ามันดูดีแล้วก็ภูมิใจนะครับ เป็นงานศิลปะนะครับ สีทองอลามนะครับ เอาไปเล่นครับไว้ทำเองนะซื้อเขาก็100 กว่าบาทนะครับซื้อก็ง่ายดีครับไม่ต้องมานั่งทำ <laughs> แต่มันไม่ได้ไซส์ที่ถูกใจเราเนี่ยนะครับนี่หาไซส์ที่ไม่ถูกใจเรายากในอย่างว่า เลยมาทำเองนะครับ สีก็ได้สีที่ถูกใจครับ ได้ทำไปหลายกระดานนะครับทำไปเล่น เล่นกระดานนั้นทีกระดานนี้ทีครับไปทำคลิปนะครับ เพื่อนจะได้ไม่เบื่อนะครับพื้นกระดาน สีเดิมๆเดี๋ยวจะเบื่อกัน จะได้มีสีสันที่เป็นแปลกหน่อยครับ ค่อยๆแซะนะครับ แซะแซะแซะออกนะครับ แซะกระดาษออกก็จะเหลือแต่ตารางหมากของเรานะครับ นี่เสร็จครับ
<laughs> เรียบร้อยดีครับผม นี่ กระดานสีทอง โอ้แหลมอลามไม่เล่น โอ้ สวย ใช้ได้ใช้ได้ สวยเลยแจ่มเลยอ่ะไม่ใช่อะไรนะ
เจอกัน EP หน้าครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหมากฮอตฝากผมไว้สักคนนะครับ